มาร์ค ผู้มีอาการเครียดและเหนื่อยล้าจากการทำงานตลอดสัปดาห์ วันนี้เป็นวันที่ยาวนาน และสิ่งที่เขาต้องการมีเพียงแค่กลับบ้าน เขาเป็นเพียงคนเดียวที่ยืนอยู่บนชานชาลารถไฟใต้ดินที่รกร้าง รอรถไฟขบวนสุดท้าย เมื่อรถไฟมาถึง ด้านในมืดสนิท ไม่มีไฟ ไม่มีผู้โดยสารเลย รถไฟดูแปลกประหลาด ราวกับถูกทิ้งร้าง แต่มันเป็นทางเดียวของเขา เขาจึงก้าวเข้าไปด้านใน และประตูก็ปิดทันที รถไฟเริ่มเคลื่อนตัวและเร่งความเร็วขึ้น ด้านในมืดสนิท มีเพียงแสงไฟกระพริบดวงเดียว ที่ปลายสุดของขบวน มันไม่จอด รถไฟแล่นผ่านสถานีที่คุ้นเคย และมาร์กก็เริ่มตื่นตระหนก พวกเขากำลังจะไปที่ไหน ทำไมรถไฟขบวนนี้ถึงไม่จอด เสียงอะไรนั่น เขามองออกไปนอกหน้าต่าง แต่สิ่งที่เห็นเป็นเพียงความมืดมิดที่บิดเบี้ยวและหมุนวน รถไฟขบวนสุดท้ายไม่ได้กำลังมุ่งหน้าไปที่บ้านของเขา มันกำลังไปที่อื่น เสียงคำรามแผ่วเบาที่ไม่ใช่มนุษย์ ดังก้องมาจากปลายตู้โดยสาร ไฟที่กระพริบอยู่ ดับลง ทำให้ทุกอย่างตกอยู่ในความมืดมิด รถไฟพุ่งทะยานเข้าสู่ความว่างเปล่า มาร์คกรีดร้อง เสียงของเขาดังก้องไปทั่วอุโมงค์ ทั่วความมืดมิด เขากำลังจะเป็นบ้าหรือเปล่า เขาพลาดอะไรไปไหม ทำไมไม่มีใครบอกเขา นี่ไม่ใช่รถไฟขบวนสุดท้าย มันคือขบวนแรกสุดต่างหาก มันคือจุดเริ่มต้น เขากดใบหน้ากับกระจกหน้าต่างที่เย็นเฉียบ แต่ก็ไม่มีประโยชน์ สิ่งที่เขาเห็นเป็นเพียงห้วงลึกที่ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีอะไรอยู่ที่นั่นเลย รถไฟเบรก เสียงเอี๊ยดดังขึ้น ประตูเลื่อนเปิดออกเผยให้เห็นไม่ใช่ภาพที่คุ้นเคยของสถานี แต่เป็นความมืดมิดที่ดูดกลืนแสงเข้าไปในตัวเอง เสียงคำรามกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ดังกว่าเดิม และบางสิ่งบางอย่างที่มืดทึบและหนักอึ้ง ก็เริ่มไหลออกมาจากความมืดมิด มันเลื้อยไปบนพื้น มีหนวดระยามยื่นออกมา เขากรีดร้อง ถอยหนีอย่างลนราน ขณะที่มันพันรอบเท้าของเขาและดึงเขาลง หนวดระยางแห่งความมืดเลื้อยขึ้นมาตามขา พันรอบตัวเขา ลากเขาไปหาปากอันกว้างใหญ่ของสิ่งมีชีวิต ดวงตาของมัน เหมือนถ่านที่ลุกโชนสองดวงในความมืด จ้องมองมาที่เขาโดยตรง และในวินาทีนั้น มาร์กก็เข้าใจ เขาไม่ได้แค่ขึ้นรถไฟผิดขบวน เขากำลังจะเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่เก่าแก่และน่าสะพรึงกลัว บางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่จริง